สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทาง YouTube และแฟนเพจศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะครับ วันนี้มี FC นะครับขอมานะครับว่า ให้ พาชมเครื่องนะครับ เครื่องอยู่ในร้านนะครับว่ามีตัวไหนบ้างนะครับ ที่ ยังไม่ได้ขายนะครับ ตอนนี้ก็มีเข้ามาเยอะเลยนะครับ เรายกลงมานี่ ประมาณ สามสิบ ตัวได้ครับ ตอนนี้ยังไม่ได้ขายนะครับ แต่ส่วนมากก็จะมีแต่เครื่อง ใหญ่ๆนะครับ เครื่องใหญ่ๆ พวก อี พี ร้อย พวก นิสสันนะครับ เครื่องนิสสัน เครื่องฮิโน่นะครับจะส่วนมากจะเยอะนะครับ ไปเดี๋ยวผมพาไปชมนะครับ ว่ามีเครื่องตัวไหนบ้างนะครับ วันนี้เดี๋ยวพาชมตัวที่ตัด ยกลงแล้วนะครับ ผม ไปไปเลยครับผม พาดูชมในโกดังนะครับ แล้วก็จะมีส่วนอยู่ข้างนอกด้วยนะครับ ผมจะมีที่ยังไม่ได้ยกลงนะครับ คาคัสซีอยู่นะครับ เนี่ย เครื่องตัวนี้ก็มี พวกตระกูลนิสสันนะครับฮิโน่นะครับ เครื่องใหญ่ๆนะครับ มีหลายตัวเลย เครื่องตัวนี้นะครับเป็น เอช โอ นะครับนี่ฮะ เอช โอ เจ็ด ซี ครับ เป็นตัว เจ็ด ซี ตัวเก่านะครับ ไม่มีปั๊มลมนะครับ นี่ฮะ ตัวนี้ก็แยกขายนะครับ ตัวปั่น power นะครับ แล้วก็มีประมาณอีกตัวสองตัวนะครับ ตัวนี้ นี่ฮะ เอช โอ นะครับนี่ฮะเราสังเกตง่ายๆครับ เอช โอ ผมเคยบอกไปใน คลิปไหนแล้วไม่รู้นะ ว่าเคยบอกลูกค้าไปแล้วนะครับนี่ฮะดูสังเกตตรงนี้ครับ เอช โอ นะครับ ถ้าเราไม่มี ฝาครอบตรงนี้ครับ ไม่มีสติกเกอร์ตรงนี้นะครับ ก็ดูสังเกตตัวนี้ครับ เพราะว่าเครื่อง อี เอช เจ็ดร้อย กับ เอช โอ จะไม่เหมือนกันนะครับนี่ฮะ ตัวนี้จะเป็นเหล็กหล่อครับนี่ฮะมาดู อี เอช เจ็ดร้อย ตัวนี้ครับ นะฮะไม่เหมือนกันนะฮะ ใส่กันไม่ได้นะครับนี่ฮะ อันนี้ออยข้างเครื่องนะครับนี่ฮะตัวนี้ อี เอช เจ็ดร้อย ครับ ลมดูดครับตัวนี้นี่ฮะ ตรงนั้นก็ รอรื้อครับนี่ฮะพวกนี้นะ ข้างหลังนี่จะเป็นรอรื้อหมดนะครับนี่ฮะยังไม่ได้เคลียร์เลยครับเดี๋ยวเราทำโกดังเสร็จตรงนั้นนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาเครื่องพวกนี้ครับ ไปไว้ด้านหลังนะครับ เครื่อง รอรื้ออะไรนะครับ เดี๋ยวค่อยเคลียร์ทีเดียวนะครับ นะฮะ แถวสองก็จะมีตัวนี้ครับ แล้วก็มี เอ็น ดี ครับตัวนั้นนะครับ เอ็น ดี นะครับ ตัวนั้นนะ ส่วนราคาก็เดี๋ยวค่อยโทรมาถามนะครับ เพราะว่าราคาเครื่องมัน เครื่องเก่าไทยนะครับ ตัวนี้มัน ราคามันไม่เท่ากันนะครับเครื่องแรงม้าเท่ากันเครื่องสเปคเดียวกันอาจจะมีเครื่องมีไอมี องค์ประกอบไม่เหมือนกันนะครับ แต่ละรุ่นนะครับ นะฮะมาตัวที่สามครับ ตัวที่สามเป็น อี เอ็ม ร้อยครับตัวนี้นะฮะ อี เอ็ม ร้อย ชนมากับเกียร์ อีซูครับตัวนี้ นี่ฮะ อี เอ็ม ร้อยครับ นี่ฮะไดใหญ่ๆเลยครับตัดลงจากรถบัสนะครับส่วนมากจะตัด ลงจากรถบัสนะครับ เราเรียกว่าตัดนะครับถ้ายกก็แสดงว่าเปลี่ยนเครื่องมานะครับถ้าเขายกลงนะ ยกมาลงแต่รถยังไม่ได้ตัดนะครับ เนี่ยอ่ะตัวนี้ครับ อี เอช เจ็ดร้อยครับเหมือนกันครับนี่ฮะสองตัว สองตัวนี้เป็น อี เอช เจ็ดร้อยนะครับมีปั๊มลมนะครับนี่ฮะองค์ประกอบไม่เหมือนกันนะครับตัวนี้มี power มาให้นะครับแต่ตัวนี้ไม่มี power นะครับเป็น power สายพานนะครับตัวนี้ถอดแยกขายได้ครับ ใครอยากได้ก็ลองมาดูครับนี่ฮะ อี เอช เจ็ดร้อยเร่งข้างหมดครับปั๊ม นะฮะ แต่ละตัวไม่ เหมือนกันนะครับไม่เท่ากันนะครับ เครื่องแต่ละตัวนะ อ่ะมา พี อี ครับ พี อี ท่อข้ามครับตัวนี้เป็นเทอร์โบครับ นี่ฮะเครื่อง พี อี เยอะเลยนะครับตอนนี้ มีทั้งธรรมดาแล้วก็เทอร์โบครับ มีแท้และไม่แท้นะครับ ตัวนี้มี power เสียบหน้ามาให้ด้วยครับ แล้วก็จะมีอีกรุ่นหนึ่งนะครับเป็น power อยู่ในตรงนี้นะ มันจะมีหลายรุ่นนะครับ power พี อี นะ เนี่ยเครื่อง พี อี ครับ ตัวนี้ก็ พี อี ครับแต่เป็นท่ออ้อมครับตัวนี้เขาเรียกท่ออ้อม เนี่ยมี power มาด้วยตัวนี้ ท่ออ้อมครับ เทอร์โบครับตัวนี้ นี่ฮะก็อยู่ประมาณนี้ครับ เครื่องอยู่ในที่ล้างแล้วนะครับเนี่ยพวกนี้จะล้างเรียบร้อยแล้วนะครับ เนี่ยมาดู เอ็น ดี ครับ เอ็น ดี ตัวนี้นะครับ น่าจะอยู่ประมาณสี่ปีแล้วมั้งครับตัวนี้ยังไม่ ได้ขายเลยครับนะฮะ เอ็น ดี หกสิบ นะครับไม่รู้หกสิบหรือ หก เอ็น นะเออ หก โอ นะครับ เนี่ย น่าจะเป็นหกสิบนะครับตัวนี้ ร้อย สามสิบห้าแรงม้าครับตัวนี้ แรงม้าน้อยแต่เครื่องใหญ่ครับ จะใหญ่กว่าพวกตระกูล หก บี บี พวกนั้นนะครับนะครับพวกนี้เอาไปใส่หัวยาวพวกนี้เอาไปหรือว่าจะไปทำปั้นจันพวกนี้ครับราคาถูกๆครับพวกนี้เครื่อง แต่อะไรก็เริ่มหายากนะครับอันนี้ก็เครื่องรื้อครับ มามาดูตรงนี้ครับทีนี้ นะฮะ โซนนี้จะเครื่องยังไม่ได้ล้างนะครับนะฮะโซนนี้นะ เครื่องพวกนี้จะยังไม่ได้ล้างนะครับยังไม่ได้ทำความสะอาดนะครับนะฮะเครื่อง ยกมาสดๆร้อนๆเลยนะฮะ แถบนี้แหมนใช่หมดแล้วครับนี่ มามาตัวนี้ครับทีนี้ เอช โอ เจ็ด ซี ครับตัวนี้สดหน่อยครับนี่ฮะ ยังไม่ได้ล้างนะครับตัวนี้นะฮะ เจ็ด ซี ครับ เจ็ด ซี ลมดูด นี่ฮะ ตอนนี้จะมี เจ็ด ซี แบบนี้นะครับหลายตัวนะครับแล้วก็ อี เอช เจ็ดร้อย นะครับ ใครหา อี เอช เจ็ดร้อย อยู่ก็ลองเข้ามาดูครับ มามาตัวนี้ครับ หก บี บี ครับปั๊มคอสั้นนะครับ นี่ฮะคอสั้นแบบไหนนะครับปั๊มคอสั้นเนี่ยฮะ มันจะไม่มีตัวนี้มันจะเป็นเหมือนพวกหกสูบนะครับเอ้ยเหมือนเหมือนสี่สูบนะครับ พวก ล้อหก สี่ บี บี พวกนี้นะครับจะไม่มีที่เสียบ power นะครับแล้วก็ไม่มีที่ใส่ปั๊มลมในอนาคตนะครับ ถ้าแปลงก็ เปลี่ยนปั๊ม แล้วก็แป๊บหัวฉีดฝาหน้าครับ ก็ใส่ได้ครับ ปั๊ม ปั๊มลมนะ มา ตัวนี้ก็เป็น หก บี บี ครับ หก บี บี เนี่ย ยังไม่ได้ล้างเลยครับ นะฮะปั๊มลม หก บี บี มีนะครับใครจะไปใส่พวกล็อกกี้พวกอะไรนะครับนี่ฮะ มีครับตัวนี้ใช้งานได้ปกติครับ นี่ฮะ หก บี บี แล้วก็ตัวนี้ พี ดี ครับ นี่ฮะ ตระกูล พี ดี เนี่ยเออตระกูลนิสสันพวกนี้นะเยิ้มทุกตัวครับ หาเครื่องที่สภาพแห้งๆนี่หายากครับ นะฮะ เป็นแบบนี้ทุกตัวครับ อันนี้ เจ โอ เจ็ด ซี ครับ รอเรือครับเครื่องห้าสูบนะครับแต่ปั๊มนี่ รองรับหกสูบมาบ่นี่หรือยังไงนะฮะนี่ฮะ ปั๊มจะเป็น มีแป๊บหัวฉีดอยู่หกตัวครับ มาตัวต่อไปครับ อันนี้ พี อี ครับ พี อี ธรรมดาครับ นะฮะสภาพยังไม่ได้ล้างนะครับ ตัวนี้ก็เป็น power เสียบหน้าครับนะฮะ power เสียบหน้านะฮะ อ่ะตัวนี้ก็ พี อี ครับ พี อี เหมือนกัน นะฮะ พี อี เยอะครับ พี อี ช่วงนี้ นะฮะเป็นช่วงๆนะครับเป็น ช่วงช่วงช่วงไหนเข้าช่วงไหนไม่เข้านะครับ ถ้าเข้ามาก็เข้ามาพร้อมกันเยอะเลย นะฮะเครื่องยนต์สามสูบครับตัวนี้เป็นเครื่องแอร์นะครับตัดออกจากเครื่องแอร์ นี่ฮะ ตัวนั้น เจ็ด ซี ครับ เจ็ด ซี ฝาดำ ปั๊มเร่งข้างบนนะครับแล้วก็ ไม่มีปั๊มลมตัวนั้นนะ นะฮะ ตัวนี้ พี เอฟ ครับ นิสสัน พี เอฟ นี่ฮะ นิสสัน พี เอฟ นะครับ คอแห้งดีครับสดดีตัวนี้ เครื่อง มาจากไหนบุลืมแล้ว <laughs> ถ้ายกลงนะครับนะฮะอันนี้ น้ำดันนะครับตัวนี้ไม่ดีเครื่อง สี่ บี บี นะครับนี่ฮะปกติมันจะเป็นฝาขาวนะครับเครื่องพวกนี้นะแต่ฝาครอบพวกนี้ใส่กันได้ครับ ตัวนั้น พี อี ครับ นี่ฮะ พี อี ครับ พี อี มีกี่ตัวโอ้เยอะเลยนะครับเครื่อง พี อี ตอนนี้ นี่ฮะเกียร์ล็อกนะครับมีเข้ามาแล้วนะครับนี่ฮะเกียร์ล็อกสวยๆเลยนะครับ แล้วก็เกียร์ เอช โอ นะครับแปดรอบสองนู่นครับเกียร์ เอช โอ นี่เข้ามาแล้วนะครับ นี่ฮะ แผงหม้อน้ำนะครับแผงหม้อน้ำอินเตอร์นะครับนี่ฮะ เราจะจัดเป็นชุดอย่างนี้เลยนะครับถ้าใครหาเครื่องตัวไหนที่มีอินเตอร์เราแถมหม้อน้ำอินเตอร์ให้ไปด้วยนะครับนะฮะเลือกได้เลย ตัวนี้จะมา กับเครื่อง อี พี ร้อยนะครับนี่ฮะ อี พี ร้อยมี สี่ห้า ตัวเลย มามาตัวนี้ครับ พี อี ท่ออ้อมครับ นี่ฮะ พี อี ท่ออ้อมตัวนี้น่าจะชาร์ปละลายนะครับ เพราะว่าเขา ขับมาคาจูรูเลย <laughs> สตาร์ทไม่ได้เลยฮะตัวนี้ อันนี้ ไม่แยกนะครับขอยกนะครับใครยก ทั้งชุดเลย ว่าใครอยาก เอาไป ซื้อไป ปั้นใหม่นะครับหรือว่าจะไปรื้อเอาอะไร นะฮะ ก็ลองมาดูครับ เนี่ยฮะ ตัวปั่นสายพานนะครับ power นี่ฮะมีสายมาด้วย มาแล้วก็มาตัวนี้ พี อี เอ้ย อี พี ครับ เนี่ยฮะตัวนี้ผมกำลัง จะทำความสะอาดนะครับ เนี่ย อี พี มีสองตัวครับอยู่นี่นี่ฮะ สดเลยดูกันแบบสดๆยังไม่ได้ล้างเลยนะครับ นี่ฮะ ใครชอบตัวไหนก็ลอง capture แล้วก็ส่งมาทางไลน์ได้ครับอยากดูคลิปตอนสตาร์ทนะครับ มาแล้วก็มาดู อยู่ตรงไหนอีก นะฮะอันนั้นก็ อี พี ครับตัวนี้ อี พี มีอยู่สามตัวเลย ที่ยกลงลงแล้วนะครับแล้วก็ยังมี ค่ารถมีไหมไม่มีน่าจะไม่มีนะครับ ตอนนี้ก็รถก็บางนะครับยังไม่ได้เอาเข้ามาเลย รถมีอยู่ห้าหกคันยังไม่ได้ขับเข้ามาเลยยังไม่ได้ ให้เขาขับมาตัดนะครับนี่ฮะ อี พี ครับ ไหนบ้าง เดี๋ยวตัวนู้นครับ เดี๋ยวไปดูตัว นี่กำลังตัดเอาคัสซีครับ ช่วงนี้ก็บางหน่อยครับ ลมรั่ว ปิดลมก่อน สายลมรั่วครับ มาเครื่องตัวนี้ครับ ผมถาม หลายเจ้าแล้วว่าเขาไม่เคยเห็นนะครับเป็น เครื่อง อี ซู นะครับตัวนี้ อี ซู หก อาร์ เอ นะครับเขาบอกว่าไม่เคยเห็นเลยเคยเห็นแต่ หก อาร์ บี นะครับ หก อาร์ เอ นี่ไม่เคยเห็นเลยนะฮะ เนี่ย ไม่ใช่ผมดูผิดนะครับผม เห็นจริงๆนะครับนะฮะ แผ่นตรงนี้ยังไม่เห็นนะครับ หลาย คนแล้วนะครับที่ว่าไม่เคยเห็นเครื่องตัวนี้นะครับ นะฮะ หก อาร์ เอ ครับ ตัวนี้น่าสองร้อยเจ็ดสิบแรงนะครับ ตัวนี้ นะฮะ นี่เทอร์โบนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูฝั่งนั้น นี่ฮะเทอร์โบใหญ่ๆเลย นะฮะ อันนี้อันนี้อันนี้อะไร อยู่ข้างบนนะครับ น่าจะอยู่ ฝั่งขวานะครับ หมายเลขมัน มา ตัวนี้ หก บี ดี ครับ เทอร์โบแปลงมาครับ ตัวนี้เทอร์โบแปลงครับ นะฮะ ตัวนี้มีปั๊มลมด้วย เกียร์เป็น เจ ซี เอ็ม คันนี้จำได้ไหมครับ <laughs> คันนี้ผมขับไปเฝ้าไร่นะครับแล้วก็ขับแล้วก็ลากกลับมานะครับ พอดีเฮียแกไม่เอาตู้นะครับก็เลยได้ ลากกลับนะครับ นี่ฮะ คันนี้แหละครับ รถเสลภูมินะครับ นี่ฮะเทอร์โบ ปั๊มมาเริ่มเลยปั๊ม power นี่ฮะเทอร์โบแปลงมา เทอร์โบเสียงวิดวิดดีเนี่ยครับเทอร์โบยังไม่พังนะ นี่ฮะ ก็อยู่ประมาณนี้ครับเครื่องที่เรายกลงนะครับ ตระกูลพวก สี่สูบ ไม่มีเลยตระกูล สี่สูบนะครับ พวกสี่สูบก็ ไม่มีเลยนะครับตระกูล ดับเบิลยู โอ ซี ดี ซี บี บี พวก สี่ บี ซี สอง พวกร้อยแรงร้อยสิบห้านี่ไม่มีเลยครับมีตัวเดียวครับเป็นร้อยยี่สิบอ่ะผมลืมให้ดูนะครับอยู่ตรงนู้นนะครับ เหลือตัวเดียวนะครับ อยู่บนรถก็ไม่มีแล้วนะครับ ไปใครหา อะไรตัวไหนก็ลองโทรมาถามนะครับ เพราะว่าราคามันบอกไม่ถูกนะครับมันก็มี เริ่มต้นแล้วก็ สูงสุดนะครับราคาสูงสุดว่ามันเท่าไหร่นะครับ มันบอกไม่ถูกนะครับ มันต้องเจาะจง เครื่องมานะครับว่าเราจะ หาได้แบบไหนอยากได้ใบคุม หรือว่าไม่เอาใบคุมอย่างนี้นะครับ มันไม่มีราคาตายตัวนะครับ ของพวกของเก่าไทยนะครับ ไม่เหมือนของเก่าญี่ปุ่นนะครับ ไปใคร หาอะไรตัวไหนก็ลองโทรสอบถามได้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปนะครับ นะฮะ ไปคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับเอาไว้เจอกันโอกาสหน้านะครับอ่ะเดี๋ยวลืมไปนะครับเนี่ยฮะเดี๋ยวผมให้ดู นะฮะน้ำยาล้างเครื่องนะครับแล้วก็ ปั๊มลมนะครับนี่ใกล้จะหมดแล้วนะครับเดี๋ยวสั่งมาอีกนะครับก็ ให้ความตอบรับ ได้ดีทีเดียวนะครับน้ำยาล้างเครื่องนะครับ ประสิทธิภาพก็พอใช้ได้นะครับผมก็ใช้ประจำทุกวันนะครับ แล้วก็ราคา ถูกครับประหยัดนะครับ เป็นแบรนด์ของมาวินเองเลยนะครับเนี่ย แล้วก็ปั๊มลมนะครับปั๊มลมสายพานไปคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับเอาไว้เจอกันโอกาสหน้านะครับผม สำหรับวันนี้สวัสดีครับ